สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกไม่ถูกกัน Head to Head ครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับลูก
อืม
ครับผมจีครับรับบทเป็นเจโรมครับ
ผมคีนครับรับบทเป็นจินครับ
ผมเซิร์ฟครับรับบทเป็นฟาร์มครับ
ผมจาว่าครับรับบทเป็นแวดครับ
เป็นไงคะวันนี้จะได้ดูพร้อมกับทุกคนแล้ว
อืม
ตื่นเต้นครับผมเพราะว่า
อ่า
<laughs> คือแบบว่าส่งซิกกันว่าใครจะตอบอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ไม่ครับกำลังแบบว่าดีใจที่ทุกคนมาใช
อ่า
่
อืม
ใช่เพราะว่าเราก็รอตอนแรกมาค่อนข้างเนิ่นนาน
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ว่า
ใช่เราก็อยากดูนะ
เราจะได้ดูของทุกคนวันไหน
เอออยากดูอยากดู
ตอนไหน
เออ
อืม
ใช่แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้ว
อืม
ใช่ที่เราได้มาดูพร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคน
พวกผม พวกผมยังไม่รู้เลยว่าตอนแรกมีอะไรบ้างยังไม่ได้ดูเลยเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่
จริงครับจริงจริง
ใช่จริงๆอืม
เหมือนวันนี้ก็มาแบบเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่งนะว่าแบบ
ใช่
ตอนแรกใครจะออกใครจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แต่ว่าเอาจริงๆพวกเราอ่านมาแล้ว
ใช่
EP แรก
รอครับ
แต่ว่าพวกเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง
พวกเราอ่านมาแล้วอ๋อโอเคพวกเราอ่านมาแล้วใช่ครับ
ฮะ
มาถึงอ่านบทไง
อ๋อใช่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 ตอนถ่ายอะมันต้องอ่านบทเนาะ
อุ้ยตกใจหมดเลยนะ
แป๊บนึงนะ
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้
เราถ่ายเรื่องนี้กันปะเอาจริง เริ่มสับสนแล้วว่าเธอถ่ายเรื่องนี้กันเปล่า
ใช่
ได้ได้
ใช่
ใช่
ได้พูดจะว่าพูดทีตกใจหมดเลย
ใช่ ไม่เวลาถ่ายมันไม่ได้เรียงเป็น EP
อ๋อใช่
อ๋
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่มันมีแบบ
อ
อืม
EP 1 EP 2 EP 3อะไรสลับกัน
เออสามารถ
ใช่
อย่างเงี้
อิงตาม
ใช่ใช่
ยต่อ
location อิงตาม location
ตอนหนึ่ง day ใช่ครับ
จิ้มเลยเหรอจิ้มเลย
อ่า
อ่ะ ซีกับคีนเคยผ่าน final เอ้ย first EP มาแล้ววะ
ยังครับเคย Final EP
อ๋อ
เคยแต่ final
อ๋อ
ใช่ครับใช่ใช่
final EP ที่ไปดูกับแฟนๆอารมณ์มันจะต่างกันนะ
ใช่ครับใช่ ผมรู้สึกว่า
มา final คือมันวันสุดท้ายไงอันนี้คือมันแบบวันแรกอะเนาะ
ครับ
อันนี้มันแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบ
ตื่น
ทุกอย่างกำลังเริ่มต้นอะไรเงี้ย
เอ้ย
เอ้
อ่
เออ
ย
ใช่
ทุกอ
า
ใช่ใช่ใช่
ย่างกำลังเริ่มต้น
อะไรอะอะไรทุกอย่างอะ
ซีรีส์เรื่องไหนใครว่าพวกมันไม่
อะไรเริ่มต้นอะ
อะไรเริ่มต้น
ถูกกัน Head to Head ครับใช่
ซีรีส์เริ่มต้นครับซีรีส์เริ่มต้น
ทำไมเราต้องคิดนานอะเราคิดอะไรไปเนี่ย
เราไม่ได้คิด
แล้วคีนล่ะครับลูก
ครับผมทำไมนะครับ
อารมณ์
อารมณ์ใช่ไหมอ๋อก็
จากตอนแรกคือเคยดูใน part ที่เป็น final
ใช่ครับผม ก็
พอเป็น part first EP เป็นยังไง
ตื่นเต้นครับรู้สึกว่าวันนี้ก็เหมือนว่าอย่างที่ซีบอกครับจะเริ่มทุกอย่างแล้วก็มันได้ลุ้นไปพร้อมกันว่าเนื้อเรื่องเปิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างที่ผมบอกพวกผมสี่คนก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆว่าไม่รู้ว่าใครจะเป็นยังไงจะเปิดด้วยฉากอะไรอะไรขนาดนั้น
อืม
อืม
ใช่ครับ
อืม
เจอครั้งแรกป่ะคะครั้ง
ครั้งแรกครับที่เป็น First EP
ที่มาดู
อะไรนะครับ
เคยมี final EP มาแล้วเหมือนกัน
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคยใช่อันนี้คือครั้งแรกกับทุกอย่างเลยครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
โอ
ผม
แรก
เคโอเค
ครั้งแรกกับโชว์ครั้งแรกกับงาน First EP แล้วก็ครั้งแรกกับแบบเปิดตัวซีรีส์อะไรเงี้ยครับใช่
แล้วซึ่งครั้งแรกก็คือต้องมาดูกับแฟนๆเลย
ใช่ครับรู้สึกว่าก็ดีใจครับที่ได้ดูกับแฟนๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูคนเดียวเหงาๆที่บ้านอะไรเงี้ยก็มีคนคอยแบบ support คอยดูพวกเราอยู่ตรงนี้ก็
อ่ะสมมติถ้าวันนี้เราไม่ได้มาดูกับแฟนๆเราจะชวนใครไปดูด้วยอ่ะ
ดีใจ
อ่ะชวนพ่อใช่ไหมพ่อใช่ไหม
วันนี้นะครับ ชวนคุณน่ะชวน
พ่อเหรอ
อ๋อโอเคโอเค
คุณน่ะ อืม
เราให้ความชวนใครนะ
พ่อครับ
ค่ะแต่ว่าล่ะคะ
ครับ
ครั้งแรกปะ
ถ้า first EP ครั้งแรกครับเคยไป final EP มาแล้ว
อารมณ์เหมือนกันไหมคะ
เออไม่เหมือนครับ แบบตอนนั้นผมตื่นเต้นอะตอนนี้ผมไม่ตื่นเต้นแล้วอะ
อื
เฮ้ย
ม
ไม่หมายถึงแบบไม่ตื่นเต้นแบบไ
เฮ้ยเรามาเวนี้เหรอ
ทุกคนครับ
ม่ตื่นคนไม่ตื่น
อ่
รอดู
เวทีเออ
า
จาว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
แต่เราตื่นเต้นที่เราจะได้ดูเรื่องนี้ไง
ใช
ใช่แต่ว่าหมายถึงแบบเราไม่ตื่นคนเราไม่เก่งแล้ว
่
อ่า
ใช่แล้ว
ไหนไม่ตื่นคนทำไง
ไม่ตื่นคนทำไง
คือนอน
นอน
อันนี้น่าจะหลับเลยนะ
ก็ไม่ตื่น
อ๋อไม่ตื่น
เอาเราลองบอก
เออ
เออ
คนข้างๆข้างๆเราที่เขาไม่เคยผ่านนี้มันต้องทำตัวยังไง
จากผู้มีประสบการณ์สอนหน่อย
นั่งบนเวที
อืม
เออ
หลังตรง
อืม
พอยขา
อืม
แล้วก็หลับ
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ดูด้วยกันก่อนดูด้วยกันก่อน
มองมองแบบเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
interact กับทุกคนให้ทั่วถึง
อ่า
ได้ครับ
ใช่
ถ้าเก่งนะ
นั่นแหละครับ
เดี๋ยววันนี้จะดูอาจารย์จาว่า ว่าทำยังไง
ใช่ครับ
ให้ไม่ตื่นคน
ใช่ครับ
อืม
อ่ะ เล่าเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยว่าเรื่องนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรคนดูจะแบบได้เห็นอะไรบ้าง
ครับผม ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแก๊งเพื่อน5คนนะครับก็คือมีพวก4คนแล้วพี่เจคนหนึ่ง
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแล้วก็มีเจโรกับจินนะครับเป็นเด็ก2คนที่อยู่บ้านตรงข้ามกันแต่ว่าไม่ชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ก็เลยแบบทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆมาเจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกทีแต่ว่าอยู่กลุ่มเดียวกันแล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ทะเลาะกันไปจนเกิดการท้าแข่งรถขึ้นมาแล้วแข่งไปแข่งมาเนี่ยเจโรมอยู่ดีก็เห็นภาพนิมิตแล้วก็ทำให้รถชนประสบอุบัติเหตุทำให้มาอยู่ด้วยกันประมาณนี้ครับใช่แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมคือในเรื่องก็ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันครับ
แล้วนอกเรื่องอะคะ
ก็ไม่ถูกกันนะครับ
ละ
หมายถึงใคร
หมายถึงใครกับใคร
หมายถึงคีนนะครับ
กับใคร
คิดว่ากับใครกัน
เธอดูหน้าซีเขาก่อน
ให้
ทำไม
ก่อนที่เธอจะพูดประโยคอะไรเธอดู
ซีตอบให้ซีตอบให้ซีตอบ
ซีเราไม่ถูกกันเหรอ
หน้าก่อน
ให้ซีตอบให้ซีตอบ
ซีไม่ถูกกันเหรอ
ไม่
ไม่ถูกกันเหรอ
ไม่ โอ้เอคนพูดเมื่อกี้อาจจะไม่ถูกหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ไหม
อ่
อ่
เออ
า
า
ใช่จริง
เนี่ย แล้วสรุปใครไม่ถูกกับใครเนี่ย
ครับผมรักทุกคนครับแต่มีแต่ อาจจะเป็นเด็กมาแกล้งบ้างผมก็ต้องสั่งสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
โอ้ยเด็ก
ใช่
ผมก็รักทุกคนครับแต่บางทีผมอาจจะเป็นคนชอบแกล้งเด็กเฉยๆครับ
เลยเหรอ
เกิดเดือนอะไรนะกันยากับสิงหา
อืม
อืมใครเป็นพี่นะ สิงหาเนาะ
อ่ะเป็นพี่พี่นับปะล่ะ เป็นพี่พี่นับปะล่ะ
เออสงสารสงสารเธอละ อ่ะ
ครับผม
พอในเรื่องมันต้องไม่ถูกกันแต่ในเรื่องเราสนิทกันมากมันมีไหมแบบบางฉากที่แบบโอ้โห
ครับผม โอ้มีครับมีเป็นแนวแบบสมมติมันจะเป็นหน้าใกล้กันปึ๊บๆอย่างเงี้ย
เออ
อืม
มันกันขำหน้ากันเอง
แบบตลกกันเองอะไร
ตลกกันเองอะแบบว่ามันในฉากที่แบบว่า
อืม
แบบต้องใกล้
อะไรเงี้ยมันก็แบบ กันใกล้
ไม่ตลกเลย
ๆแต่
ไม่มันตลกกันสองคนเนี่ยเขาสนิทกันแล้วเขาต้องแบบใกล้ๆ
อืม
ใช่
กัน
ไม่ตลกแล้วอะไรล่ะครับ
ไม่รู้
ๆอ๋อ
แล้วอะไรอ่ะซีถ้าซีเปิดมาซีต้องเป็นคนจบนะ ไม่ตลกแล้วอะไรอ่ะ
ข้ามดีกว่าข้ามไปดีกว่าข้ามไป
พอหน้า
ข้าวเลยเลย
ดีกว่าข้ามไปดีกว่า
ใกล้เราไม่ถ้าเราไม่ตลกแล้วอะไรยังไงอ่ะ หูแดงมาก ฮอกไหม
ฮอปไหม
เออประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อฮอก
ใช่
ทำไมหูแดงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อช่วงนี้ร้อนมากน้อง
ใช่ร้อนร้อนครับร้อนนิดนึง
หูเขา
อ๋ออาจจะ
พี่นิด
หูเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย
ครับผมโอ้
อ่ะแต่ว่าเป็นการเป็นทำงานด้วยกันมันเป็นเรื่องที่สามแล้วใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ครับ
เรื่องนี้มัน พิเศษกว่าสองเรื่องที่ผ่านมาอย่างไงรู้ใจกันมากขึ้นหรือ
โห ใช่ครับก็เรื่องนี้ค่อนข้างจะรู้มุมกล้องด้วยแล้วก็รู้ใจหรือว่าแล้วก็
อืม
improvise กันเรียกว่าอะไรนะโง่ขึ้น ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าผ่านมาสามเรื่องแล้วมันเหมือนกับว่าเรารู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันแล้ว
เรารู้ประสบการณ์กันโอเค
เออเรามีประสบการณ์ไหน
รู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
ก็เลยแบบว่า รู้มุมรู้อะไรรู้ว่า
อืม
ต้องยังไงยังไงมา
อืม
ใช่ครับใช่เราสามารถแบบว่าอย่างเช่น แบบว่าเออบทผิดนี้เราสามารถเนียนต่อไปได้
มั้ง
นั่นเราเหรอนั่นเราหรือเขา
อืม
อ่า
อ่ะ เออเซิร์ฟใจว่าค่ะเพราะว่าจริงๆคือเรื่องนี้เหมือน
ก็
คำถามคือ
เป็นเรื่องแรกแต่ว่าเราเคยถ่าย ยังไม่ได้
กับ
on
มูเตเลิฟมาครับ
ใช่มูเตเลิฟตอนเก้าวัดปะล่ะแต่ถ่ายไปแล้วแต่ยังไม่ได้
อืม
on air ครับเรื่องนี้ on ก่อน ซึ่งก็รู้สึกว่าก็เคมีก็คือเข้ากันมากขึ้นกับเรื่องแรกมากๆเพราะว่าเรื่องแรกก็แบบใหม่กันทั้งคู่
ใช่ ใช่ครับ
ก็ยังไม่ได้สนิทกันอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านวันเวลามาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นแบบมากๆแล้วตอนนี้
อืม อ่าใช่ครับ
ใช่ครับ
ตามนั้นเลยครับ
อืม
ไม่เสิร์ฟเลย
คำถามคืออะไรนะครับ
เขาบอกว่าไม่เสิร์ฟหน่อย
ไม่ใช่
เสริ
เสริ
ม
ม
อ๋อ
ไม่เคย
โทษครับโทษครับ
คือเพราะว่าจริงๆคือเป็นเรื่องแรกที่แฟนๆจะได้เห็นว่าเราคู่กัน
ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ
ว่าเราแบบเล่นด้วยกันแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราเคยถ่ายมาแล้ว
เราเคยถ่ายมาแล้วเรื่องนึงแต่มันยังไม่ได้ออน
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับก็ฝากด้วยนะครับ ทั้งสองเรื่องเลย
แล้วเป็นยังไงบ้างพอได้มาเล่นกับเขา
happy ครับรู้สึกว่าแบบโอ้ยเข้ากันดีมากไม่เคยรู้สึกเข้าขนาดนี้
ครับ
แบบเออ happy happy ที่สุดละ
อืม
เออ
อะไร
อืม
ไม่เคยรู้สึกว่าจะเป็นแบบนี้มาก่อน
มัน
ใจมันเต้นรุนแรงไม่
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย
หยุดใช่ไหม อืม
อาจจะเรียกว่าไง อาจจะไม่เคยร่วมงานกับคนที่สนิทขนาดนี้
โอ
มันก็รู้สึกว่า
โอ
้
happy ไงมากองไม่เหมือนมาทำงานมากองเหมือนมาหาเพื่อน
้ ใช่รู้สึกว่ามากองก็สบายใจแล้วก็อยากมากองเพราะว่าอยากมาเล่นกับมันอยากมานั่งคุยกับมันเลยอ่ะ
ใช่
ครับ
ใช
เอาจริงผ่มฟินนะตอนเนี้ย ผมฟินมากเลยอะ
ไม่รู้สึกว่าก็สบายใจจริงอ่ะก็แบบว่าเออสนิทกันทั้งนอกจอแล้วก็ในจอด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่ครับ
เข้า
happy
กีนถูกยิ้มได้กีน
ดีครับดี
พออยู่คนเดียวงงมากอ่ะ พูดถึง character เราก่อน character ของซีเป็นแบบไหน
อ๋อ character เจโรมนะครับก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบแกล้งเพื่อนนะ
อืม
ชอบแกล้งไอ้จิน
ครับ
แล้วก็ เป็นคนขี้แกล้งแต่ว่าจะมีเหมือนพลังนิดหนึ่งก็คือแบบว่าไม่เชิงเป็นพลังดีกว่าแต่มันเป็นภาพ
นิมิต
สามารถเห็นนิมิตได้
อ่าใช่ใช่
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะแล้วตัวคีนนะครับ
ตัวคีนนะครับตัวจีนก็เป็นตัวที่เป็นตัวละครที่ energy เยอะมากครับแล้วก็ค่อนข้างจะขี้วายๆกระโชกโฮกฮากแล้วก็แบบเสียงดังแล้วก็ทะเลาะกับเจโรมตลอดเวลาครับกับคนอื่นก็ค่อนข้างจะเป็นคน ก็คนปกติเลยครับค่อนข้างจะอยู่กับเพื่อนได้อย่างน่ารักรักเพื่อนนะครับ
ขี้โวยวาย
ครับผม
<laughs>
ตัว character ของ เจโรมันเหมือนซีไหม
เหมือนซีตอนอยู่กับเพื่อนครับอยู่กับเพื่อนๆพี่อาจจะยังไม่เห็นไง
ตรงไหน
ตรง
อืม
เพราะผมอะสนิทกันมาก
ความแบบ
ใช่
บ้องบ้องไหมของมัน
เออ
ถามว่าตรงไหนที่เหมือน
ถูกต้องครับพี่ถูกต้องถูกต้องครับก็จะเป็นแบบว่า
เธอไม่ต้องมาขิงฉัน
ชอบติดกวนกวนนิดนึง
อ่าเด็ดกวนใช่
อ่าใช่
ติด
ใช่
กวนขี้เล่นนิดนึงทะเลนทะเลนถ้าผมว่าอยู่กับคนที่น้องสบายใจอะไรเงี้ย
อืมมีความแบบ
ใช่
มีความแบบตลกเสียงต่ำ
อืม
ตลกเสียงต่ำยังไง
ซึ่งผมว่า
ก็เสียงทุ้มๆไง
อะไรลองทำสิ
เออทำไงอ่ะ
เราลองทำนี้ลองทำนี้
เออไอ้จอว่า เสียงไม่เป็นอย่างนี้นี่เสียงไม่เป็นประมาณนี้
ไหนเดี๋ยวทำ ให้
double bass double bass
เออ
เออเออ
อย่างเงี้ย ทำเสียงต่ำหรือว่าอะไร
ไม่เขาซีซีชอบเล่นปล่อยมุกมาแบบ situation ที่งงๆ
อ๋อ
อ่าใช่ใช่มันจะชอบปล่อยมุกตอนแบบแล้วมันปล่อยด้วยเสียงต่ำๆอ่ะแล้วบางทีเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือมุกใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่แบบ อ่ะคือมุกใช่ใช่
เราต้องแบบวิเคราะห์นิดนึงแล้วถึงจะรู้อ๋อโอเค
ใช่
คือกลับบ้านเรากลับบ้านไปแล้วขำไหมตอนนั้น
เออ
ขำ
กลับบ้านไปแล้วเพิ่ง get
คือขำที่ว่าแบบ อะไรวะ
อ๋อ
อ่า
อ่ะแล้วตัว character ของ คีนเหมือนในเรื่องไหมซี
เหมือนไหมครับ
เพราะเมื่อกี้จาว่าเขาบอกว่าโวยวาย
มีแอบเหมือนแอบเหมือนบ้าง
อืมขี้โวยวาย
แอบเหมือน
แต่รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนเป็นเหมือนจินอยู่เพราะว่าเข้า character มากเกินไป
ใช่ใช่เหมือนตอนเหมือนคีนใช่ไหมเหมือนเราอยู่กับเรื่องนี้มาประมาณ
ใช่ไหม ตอน
หลักไป
3-4 เดือน
ตอน4 เดือน
ตั้งแต่เวิร์กช็อปอะไรเงี้ยแล้วเหมือนคีนก็ซึมซับไอ้
เปียกวะ
ไม่ค่อย
จิน
character จีนเข้าไปด้วย
อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้ คีนอาจจะเหมือนจีนบ้าง
อ่าผมว่าเป็นคีนเหมือนจินมากกว่าจินเหมือนคีนใช่
บางช่วงบางช่วง
ดีไหมสำหรับเรา
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยจะใช้ energy เยอะมากเหมือนแบบว่า
หมายถึงว่า
บางทีมัน
สำหรับซีอะดีไหมที่เขาเป็นแบบนี้
อ๋อขอโทษครับพี่ขอโทษนะครับขอโทษครับขอโทษผมผิดไปแล้ว
มันก็คนละแบบอะทุกปีคีนจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้พูดจริง
ในทางไหนคะ
ก็แปลกๆดีพี่
โอ้โห
เราเล่นเราเล่น
ใจเย็นครับ
แล้วตอนนี้เป็นคีนหรือเป็นจิน
มีปัญหากับไมค์ อืม
อันนี้น่าจะแบบจีนผสมจีน
เออ
ใช่
มันถึงมาปัจจุบันนี้เหรอ
ใช่ในปัจจุบัน
เราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ปัจจุบัน ก็ชอบหมดก็ชอบหมด
อะไร
อ่ะภาพดีกว่า ไปที่เซิร์ฟเวอร์ค่ะ
ครับก็ในเรื่องนักเลือกในเรื่องรับบทเป็นฟาร์มครับฟาร์มก็จะเป็นแบบว่าคนในแก๊งที่ซีเรียสซีเรียสนิดนึงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเล่นมุก
ความ character
ไม่ค่อยตลกไม่ค่อยกวนตีนใครอะไรเงี้ยครับ จะเป็นแบบเขาเรียกว่า
หน้าครบสุด
อะไรนะ
หน้าครบสุดในแก๊ง
อาจจะใช่ก็ได้
เออ
ก็เป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบคอยให้คำปรึกษาให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยเวลาเพื่อนมีเรื่องหรือว่าไม่ก็เจจะมีเรื่องแบบเรื่องฝันอะไรเงี้ยก็มาปรึกษาฟาร์ม หรือว่าแบบเป็นคนที่คอยเตือนแวนเวลาแบบแวนมันดื้อหรือว่าแวนมันทำตัวไม่ด
อื
ี
ม
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรเงี้ยเราแต่แวนไม่ค่อยชอบฟังหรอกครับแต่ว่าก็ต้องเตือนไปตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าในเรื่องเราชอบเขา
เราบอกเลยเริ่มต้นคือ
เคยบอกไปแล้วเคยบอกไปแล้วนี่
EP แรกคือรู้เลยว่าเราชอบเขา
อาจจะไม่รู้หรือเปล่าก็ต้องรอดูที่ EP 1 นะครับ
ตอนนี้รู้แล้ว ตอนนี้รู้แล้วอ่ะ
อ่า
แต่ว่าล่ะคะ
อ่ะ
character เราในเรื่อง
โอเค จำคำถามได้ครับผมจำแล้วคำถาม อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษโอเค character ในเรื่องใช่ไหม ก็ เหมือนไหมใช่ไหมครับก็
ไม่เอา character ในเรื่องเป็นยังไงก่อน
ไม่ เป็นคนเจ้าชู้ครับมากมากเจ้าชู้มากๆ เป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรแบบชิลๆแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะจะชอบต่อคนแล้วก็ชอบโดยเฉพาะต่อคนนี้อะไรอย่างนี้
อืม อืม
ครับ
อืม
แล้วเหมือนไหม
ไม่เหมือนครับ
ไม่เอาดีกว่าเซิร์ฟเขาเหมือนไหม
โอ้ยตายละ
ก็มีบาง part ที่เหมือนครับแต่ว่าผมว่าน้องอะไม่เจ้าชู้หรอกอะไรเงี้ย
เฮ้ย
ใช่ แล้วก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ขอคิดก่อนขอคิดก่อน คือ
มีคนแพ้เอง
อาจ จะเหมือนอาจจะเหมือนตรงที่แบบแพรวพราวชอบกวนตีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ
แค่ กวนพอ
เออขอโทษครับโทษครับโทษชอบ
อืม
แพรวพราวชอบกวนคนอื่นแล้วก็ชอบทำให้คนอื่นหงุดหงิด แต่ว่าในหงุดหงิดใน way ที่ positive นะครับหงุดหงิดแบบเอ้ย หมั่นเคี้ยวอะไรเงี้ย
หรอพี่
อะไรนะ
หรอ
พี่อาจจะ positive แต่ว่าอันนี้
อ๋อใช่อาจจะคิดอาจจะ
อาจจะยังอาจจะ negative นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
negative ใช่
ประมาณนั้น
แต่ว่าคือเราสี่คนสนิทกันอยู่แล้วป่ะหรือว่าสนิทกันแล้ว
อืม
มาสนิทกันเรื่องนี้ครับ
ใช่ใช่
อืม
อืมใช่
ใช่ใช่ไหม
ก็เรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
ใช่โอเคโอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับใช่ใช่
พอทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
สนุกครับเอาจริงๆรู้สึกเข้าขากันดีมาก
โดยเฉพาะใคร
โดยเฉพาะคีน
อ่ะคีนเข้าขากับใครสุด
ไอ้คีนตอบช่วยตอบหน่อยลูกให้เกียรติพี่หน่อย
คีน คีน คีน
ให้เก็บพี่หน่อยป่ะ
ให้เกียรติพี่นิดนึง
ครับพี่ครับพี่
เออ
พี่เซิร์ฟครับ
ครับผมใช่ครับ
คือมันจะมีพี่เนี่ยสนิทอยู่แล้วแล้วมีคีนแล้วพี่เซิร์ฟแล้วพี่เจเจครบแล้วครับพอดีแก๊งเราสี่คน
ออกครบแล้ว
ครบแล้วเราสี่คน
อ๋อโอเค
ได้แล้วนะ
นี่
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้
อ๋อต้องมีอ๋อมีคนหนึ่งน้องจาว่าครับ น้องจาว่าค่อนข้างจะดื้อนิดหน่อยแต่ว่าเป็นเด็กน่ารักอยู่ครับตั้งแต่ทำงานใช่
อืม อืมแล้วสนิทไหมครับของน้องจาว่าเนี่ย
อืม
น้องค่อนข้างจะเป็นแบบว่า
ความสนิทของคีนกับจาว่านี่คือมันเป็นยังไงครับ
เป็นเหมือนเป็นพี่น้องครับน้องใช่แบบว่ามาตอแยพี่คินครับพี่คินครับอะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อคนนี้เป็นยังเป็นน้องคุณใช่ไหมครับ
เป็นน้องเป็นน้อง
ไม่แล้วน้องคีนเขาก็จะมีความขี้บ่นของเขาแบบวันนี้ผมเป็นพี่ผมก็ต้องค่อยๆตบๆให้เข้าร่องเข้ารอยหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อครับผม
คือในเรื่องเดี๋ยวนะชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
ไหนคีนกับจาว่าไม่ถูกกันอะไร
ไหนใครว่าพวกมันไม่ถูกกัน
ตอนนี้เราจะเป็นอย่างนี้แล้ว
คือเราฟันธงไปเลย
ฟันธงไปเลยครับพี่
ครับ
คือไม่ใช่ซีอะทีละ
ไม่ใช่สี่คิดรักกันมากตอนนี้
อืมอืม
เออ
ปวดเนาะ
อืม
เรื่องจริงใช่ไหมล่ะ
เอาดิเอาดิ
อืม
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เรื่องจริง
ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง ครับพี่ถามต่อเลยครับถามต่อเลย
พี่เซิร์ฟอะครับ
ครับ
อะไรนะครับ
สนิทกับใครมากที่สุด
เอ้ยตอบไปดีหน่อย
ก็
พี่ถ้าเกิดพี่เล่นฉีกมันจะดีนะพี่
โอ้ย ก็สนิทกับจาว่าแหละครับสนิทกันมากๆ
อืม
อืมสนิทกับพี่หรือเปล่า
อ่ะ
สนิทกับพี่หรือเปล่า
เอ้ยสนิทดิ
อืม
อาจจะมากกว่าสนิทหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยไม่สนิทกับพี่สนิทกับใคร
อืม
อ่ะแล้วเราก็การทำงานกับพี่นิวล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ
อืม
อ่ะ
อุ้ย
พี่นิวเนี่ยพี่นิวศิวัฒน์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่เก่งมากนี่ เขานี่คือแบบว่า เขาเนี่ยคือแบบเวลาแบบว่าสมมติว่ามีใครมี problem หน้างานเนี่ยเขาจะมา consult ละ
Problem
เขาจะมาดูแล้วแบบว่าเอ้ย
Problem
มี problem
อันเนี้ยมันเราจะมี solution ยังไงในทางแก้หนึ่งสองสามสี่อย่างเช่นที่แบบบิวอารมณ์ตอนที่มันฝันไม่ได้เนี่ยพี่นิวทำไง
พี่หนูก็ให้ไปนอนแล้วก็ให้ไปฝันจริง
ไม่เขา ก็ให้เรานึกภาพไง เออว่าแบบเออมันประมาณไหนเออมันต้องนึกจากอะไร
อืม อืม
เออประมาณนั้น
ๆอืม
ดีเห็นไหมครับดีมากอ่ะพี่เซิร์ฟตอนพี่เซิร์ฟมันนึกไม่ออกพี่นิวทำไงพี่
อ๋อก็เดินมาบอกครับว่าต้องมีภาพอะไรในหัว
ใช่ไหม
ให้รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้จะรู้สึกแบบนี้คิดอย่างนั้นจะรู้สึกแบบนั้น
เออ
เก่งไหมพี่
อะไรเงี้ย เก่งครับเก่งที่สุดเก่งเก่ง
ใช่ไหมเก่งไหม
นั่นแหละสุดยอด
อาจาว่าเป็นไงบ้างต่อ
เออน่าดีเป็นไงวะ
ใครดื้อสุดคะพี่นิว เอ้ยอย่าคิดดิชื่อดิ
ไอ้
ไอ้ที่ขอบคนไม่ถูกกันดื้อสุดแล้ว
เอ๊ะสองคนไม่ถูกกันแต่ดื้อสุดแล้วเหรอ
จี้อย่าคิดเหรอ
แล้วเวลาที่แบบอยู่ในฉาก เป็นยังไง สี่คนสี่คน
ใช่แต่ว่าจำคอนไม่ได้ครับผมไม่ได้พูดนะพี่นิวพูด
เอ้ย จำ continue ไม่มีผิดพลาดเรื่อง continue นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
สมมติเขาบอกว่าจาว่าครับกอดอก ครับพี่ action เออไอ้ไม้ <laughs> จะแบบว่า
ไม่เอาจริงๆ
อ่ะพี่ให้โอกาสแก้ตัว
คือผมอะแค่ จำได้ก็จำได้บ้างในบางครั้งอาจจะมีพลาดบ้างนิดหน่อยแต่มันก็เป็นการแบบเขาเรียกว่าอะไร คืออย่างทางกองก็จะมี ทางแบบคนที่แบบ
เราหันไปมองหน่อย
continue อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พี่คอนติเนีย
แล้วผมเห็นเขามาตั้งแต่เช้าแล้วแบบเออเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรหรือว่า
โอ้โห
ไม่ได้ทำอะไร
ผมก็แค่อยากให้แบบ
เฮ้ยพูดนี้ยังกระทบหลายฝ่ายนะครับเนี่ย
อยากให้เขาแบบเขาว่า
อ๋อมีงานท
มีงานทำหน่อย
เอ
ำอ๋
อ
ได้แบบวิ่งไปวิ่งมาแบบ
อ
active อะไรอย่างงี้เฉย
อ๋ออันนี้คือชี้แจงให้พี่นิวเข้าใจ
ใช่
เออ
แกเรียกว่าแก้ตัวเดี๋ยวอย่าเรียกชี้แจงเรียกว่าแก้ตัวหาข้ออ้างไปเรื่อย
พี่นิวน้ำตาไหลแล้วตอนนี้
ความดื้อยังไงคะพี่นิวดื้อแบบไหนแต่คนพี่ซีดื้อแบบไหนคะไม่ดื้อ
ครับผม จีไม่ดื้อจีไม่ดื้อ
เออผมไม่ดื้อผมไม่ดื้อ ผมเรียบร้อยที่สุดแล้วครับ
โอ้ทำไมยิ่งพูดยิ่งพิรุธมากเลยโดนสุดนะครับไป ไม่ดื้อครับเป็นเด็กดีใช่
เออ อ่ะแล้วพี่เธอล่ะคะ
อื
เออ
ม
ไม่มันต้องไล่แบบนี้แหละเพราะว่าเขา
อ่า
แล้วของคีนดื้อยังไงอะตอน
เถียง
ไม่ยอมใส่แจ็คเก็ต
ไม่ยอมใส่เสื้อ
ไม่ยอมใส่เสื้อ
พี่ดูคือผมคนขี้ร้อนมากและซีคนขี้หนาวมากผมพูดตรงนี้เลยนะฮะ
เอาหนูลูก
ซีเนี่ยหนึ่งชั้นสองชั้นผมรับนี่เป็นชั้นนะอันนี้สามชั้น
อืม
หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นในเรื่องผมเป็นอย่างนี้พี่
เดี๋ยวนะนับยังไงนะ
อันนี้นับเป็นชั้นหนึ่งเพราะว่ามัน
นับมึงนับเน็กไทอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนับเน็กไทอ่ะ
พี่แล้วคือ ในเรื่องอย่างเงี้ยผมแบบพี่ครับผมขี้ร้อนมากครับพี่นิวผมขออนุญาตแบบว่าเออสู้ตัวนั้นออกได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วซีคนขี้หนาวมากพี่คิดสภาพนั้นอยู่ในห้องแอร์ผมใส่สามชั้นผมออกถอดออกเหลือหนึ่งชั้น แต่ซีใส่สองชั้นเดินไปข้างนอกอ่ะเพราะซีขี้หนาวอ่ะมันสลับกันเลย
ไม่ก็หนูลูกมันการแสดงมัน character ลูกหนู character เขาใส่หนูก็ต้องใส่ค่ะหนูมาสวมบทเนาะใช่ไหม เออเห็นไหม เป็นทีของกูแล้วเว้ย
อ่ะแล้วจะว่าคะ
แป๊บนึงยังไม่จบผมขอต่อกัน แล้วจาว่านะพี่
เขาถามผู้กำกับ
ถึงแม้ costume พี่ผมอยากได้เสื้อสีม่วงอ่ะพี่มันไม่เห็นเสื้อสีม่วงผมเหรอ
เขาหยิบสีดำมาให้ฉันก็ใส่
อืม
ยืนบนดาดฟ้าจะกี่ชั้นเนี่ยยังใส่เสื้อตากแดดเลย
มีฉากนั้นไหมเดี๋ยวรอดูนะครับทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวรอดูอ่ะแต่ว่าดื้อยังไงคะ
โอ้โห เอ้า
อันนี้ไม่เกี่ยวนะผู้กำกับเลยนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับได้
อ่ะ
ได้ครับ
เราก็ดื้ออยู่คนเดียว
ครับผมได้เดี๋ยวผมดื้อครับแต่ว่า
อ่ะให้ฝากนิดนึงว่าวันนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง แล้วก็ดูได้วันไหนที่ไหนบ้างคะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคพี่ซี
พี่ซี
เพราะตอนนั้น
ผมช็อตไปแล้ว
อารมณ์
ช็อตไปแล้ว
ครับก็ แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างเนาะก็เห็นความสนุกของเรื่องนี้ครับผม ช่วยหน่อยดิ
ฮะมาได้ผมพูดเลยมาโอเคครับทุกคนจะได้เห็นความแบบว่าน่ารักของพวกเราสี่คนแล้วก็ความเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสี่คนแล้วมีพี่เจเจอีกคนนึงเนาะแล้วก็เห็นทั้งมันเป็นซีรีส์แบบว่า rom-com ก็จะเห็นว่า romantic comedy นะครับแล้วก็มีแฟนตาซีด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องอะไรมีแบบว่านะครับว่ามันพวกมันไม่ถูกกันเนี่ยมันค่อนข้างจะตีกันค่อนข้างจะน่ารักมากๆ
แล้วก็ยิงพลังใส่กัน
ยิงพลังใส่กันตุ้มตุ้มตุ้มตามอะไรอะแต่ว่า
ติดตาม
มาติดตามชมได้ที่ไหนนะครับทุกคน
เนี่ยคนแฟนๆที่เขารอข้างล่าง
ได้ครับ
เขาเริ่มจะแบบว่าจะกลับบ้านละตอนนี้ คนในไลฟ์บอกว่าศิลปินอย่าไปตีกันค่ะ
ไม่ได้ตีเลยครับกำลังสอนน้องจาว่าอยู่
แต่ผมก็กำลังดูแลน้องคีน
ได้ครับ EP นี้ครับไหนใครว่าพวกไม่ถูกกัน Head to Head นะครับ on air ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 นนะครับทางช่องจีน 25 แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน True Vision Now นะครับผมใช่
ใช่ครับ
EP แรกจะพอแค่ไหนคะ
EP แรกจะฮอปแค่ไหนเหรอครับ
EP แรกมีอะไรบ้างนะ
ฉันไม่รู้เพราะว่า
เรารอดู
เรารอดูพร้อมทุกคน
ใช่ครับใช่ใช่
แต่พร้อมโดนแฟนๆแซวไหมคะ
เอ้ยได้เสมอ
เยอะนะ
น่ารัก
พวกเธออาจจะแพ้ได้นะเพราะแฟนๆมาเยอะเลย
ผมว่าผมไม่มีใครรู้สึกแพ้เท่าตอนนี้แล้วนะผมรู้สึกตอนแพ้มากตอนนี้ พี่นิวไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ครับ
แฟนๆก็พร้อมแซวได้เลย
ได้ครับผมแซวได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
อินเสิร์ต